กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Bullet Angel นั่นเองนะทุกคนวันนี้ก็เอา AK12 มาลองลงแรงดูนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะทุกคนอันนี้ก็เล่นในโหมดวางระเบิดนั่นเองนะทุกคน โอ้โหเกิดช้ากว่าเพื่อนเลยทุกคนโทรศัพท์มันกากนะทุกคน ผมอาจจะพูดไม่มากนะคลิปนี้ ขอตั้งใจเล่นหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเต้นดูแล้วกัน ตอนนี้แรงผมก็ยังไม่สูงนะทุกคนอาจจะเจอบอทบ้างนะครับ ไม่ อุ้ยเรียบร้อยครับหนึ่งตัว รอตัวไปนะ ดูกระตุกกระตุกหน่อยนะทุกคน หลังมาหรือเปล่าโอเคครับชนะ นี่ง่ายอยู่นะทุกคนตอนนี้ ฆ่าไปหนึ่งตัวนะโอ้โหมีคนฆ่า3ตัวเลยเหรอวะ เอาเรื่องว่ะ ผมว่าไงเขาก็ดันมาครับทุกคน เราก็อย่าไปรีบร้อนนั่นเนี่ยกูว่าละ ไดโนเสาร์เหรอไดโนเสาร์เหรอ วิข้างบน โอเคสวย โอ้ยิงไม่โดนเลยทุกคน <laughs> ผมยิงไม่โดนเองนะ แต่โทษปืนก็โทษไม่ได้นะทุกคน เรียบร้อยครับ ได้ไปหนึ่งตัว เอ้ายังไม่หมดเหรอวะ เดี๋ยวขอเต้นดูก่อน เฮ้ย ระเบิดคว้างไป สวยหัวแตก สวยว่าปืนนี้ สวยงามครับทุกคนเกมนี้ น่าจะมาทางเดิมอะผมว่านะ อุ้ยเชียระเบิดไอชิบหาย <laughs> อ้าวก๊อตจิก๊อตจิ อุ้ยเกือบแตกไอ้ห่าผมมาเกือบแตกนะทุกคน เต้นแป๊บดีกว่าแม่งจะมาเปล่าวะ อย่าเพิ่งมานะ เต้นตรงนี้ดีกว่า จะได้ดูลาดราวได้ด้วยนะทุกคน ดูดีดูดีผมไม่ได้ซื้อกล่องมาด้วยนะทุกคนอาจจะแตกง่ายนะ ผมก็ลืมซื้อกล่องมานะทุกคน ลืมได้ยังไง มันมากันปะวะ ไป เดี๋ยวเต็มแล้วก็ไปครับทุกคน อย่ามัวดีรอ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ข้างบนข้างบนข้างบน โหสองตัวเลย แตกหนึ่ง แตกสอง เอ้าเพื่อนตายหมดแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนมึงจะรีบตายไปไหนวะเวรเอ้ย อุ้ย ทุกคนไอ้เสื้อดำ โหดจังวะ โอ้จะชนะแล้วนะเหลือแค่ตัวดำเอง พลาดว่ะ แต่ไม่เป็นไรครับทุกคน ยังไงเขาก็ต้องบุกว่ะ วีไม่โดนจิตแม่ ไม่โดนนะทุกคนเมื่อกี้ โคตรเสียดายเลยเมื่อกี้ ถ้าโดนนะแตก ไดโนเสาร์ตายอุ้ย เย็ดเย็ดหลัง อุ้ยหัวแตก เพื่อนช่วยไว้นะเพื่อนเมื่อกี้ไอตัวนี้ช่วยผมไว้นะครับเพื่อนนะ มันมาสองตัวเลยเมื่อกี้ เฮ้ย ก็ไปโดนนั้นทุกทีเลยเฮ้ย แตกยังวะ น่าจะแตกแล้วทุกคนปืนเกิดเลย คอยดูครับทุกคน น่าจะบุกมาอีกอะ เหลือแค่ตัวเดียวเองฝั่งนู้นอะ เพื่อนก็โหดอยู่นะทุกคน ไม่กลัวอะไรหรอกแม่เพื่อนกูโหดเว้ย สวยโอ้โห เพื่อนมึงจะสวยแล้วขนาดนั้นวะยิงโคตรคมเลยเพื่อนนะ ชอบเพื่อนคนนี้ว่ะแอดเพื่อนเข้าไปดีกว่าเนาะ ผมได้วางระเบิดด้วยตอนนี้มา ไปยาวไปครับทุกคน อย่าทะล่าใจไปนะ เดี๋ยวเผื่อมันดักรออยู่ อุ้ย โอ้โห ทุกคนก็ดูสิครับนะก็ตายระเบิดอะครับเสียดายว่ะอุตส่าห์ได้วางระเบิดนะทุกคน เรียบร้อยครับชนะเจ็ด เหลือตาเดียวครับทุกคนต้องชนะให้ได้ตอนนี้ ไปครับทุกคน ปืนนี้มันก็แรงพอสมควรนะทุกคน AK12 กูต้องไม่ตายระเบิดอีกแล้วกูต้องไม่ตายโง่อีกแล้ว เฮ้ยอีกแล้วเว้ยเว้ยเหี้ยยังเยอะ อุ้ยหัวแตกอุ้ยเหี้ยอย่างเยอะอุ้ยไดโนเสาร์ โอ้โห มึงเข้าชาร์จกูเลยเหรอเลิกกูไม่มีอยู่ยี่ห้า ตัวหนึ่งเพื่อนตัวหนึ่งยิง ยิง ยิงโอ้ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนได้ไงวะเพื่อนเมื่อกี้เน็ตมันน่าจะแหลกหรือเปล่าวะ โอ้มันน่าจะได้นะเมื่อกี้ เฮ้ยเหลือเพื่อนอีกคนนะครับนะเพื่อนคนนี้เล่นโหดอยู่นะ เฮียฟังเลย หูฝั่งนู้นเหลือตั้ง3ตัวนะ เพื่อนเราเหลือตัวเดียวไม่รู้ไหวหรือเปล่า ต้องรอดูครับ มาแล้วโอ้โหเชี่ย ต้องเล่นอีกตาหนึ่งแน่เลยทุกคน มันต้องกู้ได้แน่นอน 100% เรียบร้อยครับ เฮ้ยต้องเล่นอีกตาหนึ่งนะทุกคนเสียดาย ไปผมได้วางครับตานี้ ต้องรอดูก่อนครับนะว่าเขาจะมาฝั่งไหนกันเนาะ จะมาตรงไหนกันวะ เพื่อนนำไปก่อนเนี่ย เหี้ยกูเสียวว่ะเสียวแตกเอ้ยนี่ไง อุ้ยต่ำไป ไปตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น บวกเลยบวกเลย โอ้โห สวยแตกหนึ่ง โอเคครับชนะตอนนี้ชนะเว้ย อุ้ย แม่งโคตรเยอะเมื่อกี้แม่งเต็มบันไดเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับนะ